ไอ้สปัลเล็ตติเนี่ยแปลก มึงไม่ได้เล่นบอลแบบนี้ แต่ก่อนตอนมึงคุมอูดิเนเซ่โรม่าหรืออินเตอร์ มึงยังเล่นเน้นชัวร์เน้นรับ แต่มึงอายุขนาดนี้มาเปลี่ยนเป็นสไตล์บุกเต็มสูบแม่งสุดตีนจริงๆ นอกจากคำถามว่ากลุ่มเด็กๆเหล่านี้คือใคร การจะกลับมาสู่ความสำเร็จได้ คุณต้องไปหวังพึ่งนักเตะจอร์เจียนักเตะเกาหลีใต้เหรอ นี่คือการเดินทางของLucianoSpallettiกุนซือเลือดอิตาเลียนที่เคยถูกสบประมาทครับว่าหนึ่งในกุนซือผู้อาภัพครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ Mainstand Thailand ของเรานะครับ แน่นอนครับ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนโดยตรงนะครับ ความสำเร็จของนาโปลีครับยังถูกพูดถึงในวงกว้างครับแน่นอนครับนี่คือการคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาครั้งแรกในรอบ 33 ปีครับและถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งที่สมควรได้รับเครดิตก้อนใหญ่ๆนะครับก็ต้องยกให้กับกุนซือของพวกเขาครับLucianoSpallettiว่านี่คือหนึ่งในกุนซือผู้อาภัพครับเกือบได้อยู่แบบนี้อยู่หลายปีมากๆครับจนกระทั่งมาประสบความสำเร็จในวันนี้ณปัจจุบัน เส้นทางการต่อสู้ของสปัลเล็ตติไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับแต่การฝ่าฟันการเชื่อมั่นและการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของตัวเองเล็กๆน้อยๆครับมันจึงทำให้เกิดผลลัพธ์ที่มันแตกต่างและเป็นส่วนสำคัญที่พานาโปลีนั้นคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาได้ วันนี้พาไปติดตามเรื่องราวชีวิตของกุนซือคนนี้ครับLucianoSpallettiครับจริงๆต้องบอกว่าสปัลเล็ตติไม่ได้เป็นโค้ชที่ no name แต่อย่างใดนะครับเขาถือว่าเป็นหนึ่งใน กุนซือน่าจับตามองของวงการฟุตบอลอิตาลีโอ้ตั้งแต่แบบยุค 2004-2005 ก็ได้ครับตอนที่คุมอูดิเนเซ่แล้วก็พาทีมนั้นคว้าอันดับ 4 ของตารางครับได้ไปเล่นยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเรียกได้ว่าเป็นทีมม้ามืดที่โผล่ขึ้นมาครับทั้งที่รายล้อมด้วยคู่แข่งและนักเตะในระดับ big name หลายคน การสร้างอูดิเนเซ่ในยุคนั้นนะครับสปัลเล็ตติไม่ได้มองว่าต้นสังกัดของเขานั้นเป็นทีมรองหรือว่าต้องรอเล่นตั้งรับรอสวนกลับใช้ความหวือหวาวูบวาบเข้าใส่แต่สู้ไม่มีถอยครับและบางครั้งเนี่ยเดินเครื่องเกมรุกกดดันคู่แข่งกดดันทีมใหญ่ได้ด้วย ซึ่งมาพร้อมกับการถือกำเนิดคู่หูเพชฌฆาตระดับตำนานของอูดิเนเซ่ครับนั่นก็คือวินเซนโซ ยาควินตาและอันโตนิโอ ดินาตาเล่ครับด้วยผลงานอันเลิศเลอตรงนั้นแหละครับ จึงไปเข้าตาโรม่าครับที่คว้าตัวเขาไปคุมทีมในปี 2005 แน่นอนครับจุดเริ่มต้นมันยากลำบากเพราะโรม่าก็ เหมือนกับทีมอื่นๆในอิตาลีทั่วๆไปนะครับที่จะมีความเป็นธรรมชาติในการเล่นเกมรับมากกว่าแล้วก็เน้นในจังหวะสวนกลับใช้ความเร็วใช้ความวูบวาบเข้าสู้จนในที่สุดนะครับสปัลเล็ตติจึงพยายามปรับเปลี่ยนครับวิธีการเล่นเพื่อเติมประสิทธิภาพให้มันมากขึ้น นั่นคือการ ใช้ประโยชน์จากเจ้าชายหมาป่าก็คือฟรานเชสโก ตอตติให้มากขึ้นกว่าเดิมครับด้วยการไปยืนค้ำเป็นหน้าเป้าแต่ว่าถอยลงมาเชื่อมเกมจากแดนกลางได้ ถ้ายุคนี้เราอาจจะเรียกว่า false nine นั่นแหละครับซึ่งถือว่าเป็นแท็กติกที่เข้าทางตอตติเลยครับเพราะเขาต้องการมีส่วนร่วมกับการเดินเครื่องเกมรุกขึ้นไปจากกลางขึ้นไปหน้าแล้วก็สามารถยืนปักหลักอยู่ข้างบนได้และที่สำคัญครับจะทำให้เพื่อนร่วมทีมอีกหลายคนในเกมรุกเนี่ยมีอิสระในการเล่นมากขึ้นโดยเฉพาะบรรดาตัวริมเส้นที่มีความรวดเร็วอย่างมันชินี่หรือมิดฟิลด์ที่มีพลังงานเหลือล้นอย่างซิโมเน่ เปรอตตากลับกลายเป็นคนที่ เหมือนอาวุธลับของโรม่าครับเติมขึ้นไปในพื้นที่ถูกต้องเพราะตอตติก็จะพยายามดึงกองหลังคู่แข่งเนี่ยออกจากตำแหน่งแล้วก็ใช้กลุ่มคนเหล่านี้แหละครับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นนั้นเติมขึ้นไปและมีโอกาสยิงประตูได้ไอ้ความลงตัวเนี่ยแหละครับมันจึงทำให้โรม่านั้นเดินหน้าเกมรุกอย่างไหลลื่น เคยชนะถึง11นัดติดต่อกันไม่แพ้ใคร13นัดติดต่อกันไต่จากอันดับ15เมื่อซีซั่นก่อนนะครับพอมาถึงมือของสปาเลตติขยับขึ้นไปอยู่ top 4ของตารางและมีโอกาสลุ้นแชมป์อย่างจริงจังครั้งแรกในรอบ 5-6 ปีเลยครับพร้อมกับพาโรม่านั้นไปถึงนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลียเพียงแต่ว่าบทสรุปเนี่ยมันก็ได้แค่เกือบครับซีซั่นดังกล่าวนะครับ 2005-2006 นะครับวงการอิตาลีนั้นสั่นสะเทือนด้วยคดีกันโชโปลียูเวนตุสถูกปรับตกชั้นอินเตอร์มิลานถูกเลื่อนขึ้นมาคว้าแชมป์แทนส่วนโรม่าก็เลยถูกขยับอันดับขึ้นมาเป็นรองแชมป์แต่สิ่งที่มันน่าเจ็บใจก็คือโคปาอิตาเลียนัดชิงชนะเลิศนั่นแหละครับณเวลานั้นเนี่ยยังแข่งเย่าเยือนอยู่เกมนัดแรกครับโรม่าบุกไปเสมออินเตอร์มิลานแบบน่าชนะเล่นดีกว่าด้วยแต่ว่าเสมอ 1-1 ครับกลับมาเล่นนัดที่2ในบ้านของตัวเองปรากฏว่าแพ้คาบ้านเลยครับโดนงูใหญ่บุกมาอัดไป 3-1 ชวดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดายนั่นหมายความว่า 2005-2006 โรม่าของสปาเลตติจบด้วยอันดับรองแชมป์ทั้งกันโชและโคปาอิตาเลียครับเกือบได้แค่นั้นและยังไม่พอนะครับซีซั่นถัดมาครับ 2006-2007 ลักษณะคล้ายๆกันเลยครับรูปแบบวิธีการเล่นการยืนตำแหน่งของตอตติทรงประสิทธิภาพมากขึ้นเกมรุกหลากหลายมากขึ้นแต่ในปีนั้นต้องยอมรับว่าอินเตอร์มิลานนั้นโหดจริงๆครับไล่ล่ายังไงก็ไม่ทันสุดท้ายนะครับอินเตอร์ปิดจ็อบคว้าแชมป์ได้ตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนแต่สิ่งที่พอจะทำให้ชุ่มชื่นหัวใจได้ก็คือโคปาอิตาเลียเนี่ยแหละครับโรม่าได้ชิงกับอินเตอร์อีกรอบหนึ่งแล้วคราวนี้พวกเขาจัดการได้ครับนัดแรกนะฮะเปิดบ้านถล่มงูใหญ่ไป 6-2 ครับขณะที่นัดที่2นั้นแพ้ไป 2-1 ครับแต่ก็ยังเพียงพอครับด้วยสกอร์รวม 7-4 โรม่าคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียครับ ซีซั่นถัดมาครับ 2007-2008 พวกเขาได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยอีกครั้งหนึ่งชนะอินเตอร์เหมือนเดิมเลยครับ 2-1 แต่ในลีกจบด้วยอันดับ 2 อีกแล้วครับคะแนนตามหลังอินเตอร์ 3 คะแนนเท่านั้นและที่น่าเสียดายครับตลอดทั้งซีซั่นแพ้แค่4แมตช์หนึ่งในนั้นเกิดขึ้นในเกมที่เจอกับอินเตอร์มิลานนี่แหละครับมันเหมือนรถที่เหยียบคันเร่งแบบสุดแล้วครับแต่ว่า ไปไม่ถึงฝั่งฝันสักทีซีซั่นถัดมามันเลยลดระดับลงมาครับในปี 2008-2009 โรม่าจบด้วยมือเปล่าครับด้วยอันดับ 6 ของตารางและไปได้ไกลสุดก็คือรอบ 8 ทีมสุดท้ายในฟุตบอลถ้วยก่อนที่ซีซั่น 2009-2010 จะออกสตาร์ทอย่างย่ำแย่ครับแพ้ทั้งเจนัวแพ้ยูเวนตุส จนส่งผลให้เกิดการแยกทาง ด้วยความยินยอมทั้งสองฝ่ายสปาเลติกลายเป็นอดีตของโรม่าแล้วเขาก็หลีกหนีความผิดหวังครับบินไปรับงานคุมทีมเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับที่รัสเซียแต่โชคชะตาครับมันก็พากลับมาเจอกับโรม่าอีกครั้งในปี 2016 ซึ่งคราวนี้ครับสปาเลติก็พยายามจะยกระดับให้หมาป่ากลับมาเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์อีกรอบหนึ่งจนซีซั่นถัดมาเนี่ยแหละครับ 2016 ถึง 2017 ครับได้ทำงานอย่างเต็มที่ แล้วก็ต่อสู้กับยูเวนตุสมหาอำนาจผู้ผูกขาดแชมป์มาหลายปีได้อย่างยอดเยี่ยมเขาสร้างทีมใหม่ขึ้นมาตรงกลางก็เต็มไปด้วยแข้งระดับท็อปครับดานิเอเล่ เดรอสซี่ รัจยานิงโกลันรวมถึงเลอันโด ปาเรเดสส่วนข้างหน้าก็โฉบเฉี่ยวหวือหวาเหลือเกินครับทั้งโมเมดซาร่าและดิเอโก เปรติพร้อมกับมีหัวหอกตัวเป้าวัยเก๋าอย่างเอดินเชโกแต่ท้ายที่สุดนะครับทุกอย่างก็เข้าอีรอบเดิมโรม่าจบฤดูกาลด้วยการเป็นรองแชมป์อีกแล้วครับแล้วก็ตามหลังแชมป์อย่างยูเวนตุสแค่3คะแนนเท่านั้นและคราวนี้ก็ถึงทางแยกอีกรอบหนึ่งเมื่ออินเตอร์มิลานครับซึ่งเคยเป็นหนึ่งในทีมที่สปาร์ตินั้นต่อสู้มาโดยตลอดได้ยื่นสัญญา2ปีให้พิจารณาซึ่งดีลนี้นะครับจางจินตงครับกรรมการผู้จัดการของซูหนิงกลุ่มทุนสัญชาติจีนเนี่ยที่เป็นเจ้าของสโมสรเป็นคนคัดเลือกด้วยตัวเองครับว่าอยากได้LucianoSpallettiเข้ามาคุมทีมครับเพื่อเริ่มต้นสร้างความยิ่งใหญ่อีกครั้งและเมื่อทุกอย่างมันเสร็จสิ้นตอบตกลงเรียบร้อยอินเตอร์ก็เทงบประมาณในการเสริมทัพครั้งใหญ่เลยครับให้กับสปาเลติเรียกได้ว่าช้อปปิ้งกันเพลินเลยครับไล่ตั้งแต่มิรานสคริเนียครับมาติอัสเวซิโนอเลสซานโดบาสโตนีรวมถึงการยืมตัวชัวการเซโลเข้ามาเมื่อรวมกับบรรดานักเตะเก่าที่อยู่อยู่แล้วนะครับอินเตอร์จึงกลายเป็นทีมที่มีขุมกำลังน่าสนใจมากๆผลงานในสนามก็เกาะกลุ่มหัวตารางครับมีลุ้นแชมป์โดยมีความหวังในแนวรุกก็คือมาโรอิกาดีและตัวริมเส้นจอมแอสซิสต์อย่างอีวานเปเรซิสแต่การเดินทางมันก็มีช่วงสะดุดอีกแล้วครับท้ายฤดูกาลครับผลงานอินเตอร์มิลานภายใต้การทีมของสปาร์ติก็เหมือนรถแหกโค้งครับหลุดแพ้หลุดเสมอหลุดแพ้หลุดเสมออยู่แบบนี้ครับแต่ก็ยังสามารถรักษาพื้นที่อันดับ 4 ของตัวเองไว้ได้ครับแล้วก็ได้กลับไปเล่นบนเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกปีแรกผ่านพ้นไปครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันอาจจะมีความน่าเสียดายแต่ก็เป็นผลงานที่เข้าเป้าครับนั่นคือการพาอินเตอร์นั้นกลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกลุ่มทุนซุนหนิงก็เลยขยายสัญญาให้อีก2ปีครับแถมเพิ่มงบประมาณเข้าไปอีกครับฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ครับทัพงูใหญ่จึงเสริมทัพอย่างเมามันอีกรอบสปาเลติไปดึงเอารัจยานิงโกลันครับลูกศิษย์เก่ามาจากโรม่าตามด้วย มาเตโอ โปลิตาโนครับกองกลางเล็กพริกขี้หนูจากซาสโอโลและฮือฮาที่สุดก็คือการดึงเอาลอตาโร มาติเนสเนี่ยแหละครับศูนย์หน้าดาวรุ่งที่กำลังโด่งดังในลีกอาร์เจนตินาทุ่มทุนขนาดนี้ความหวังไม่ใช่แค่แชมเปี้ยนส์ลีกแล้วครับแต่มันคือแชมป์กัลโช่ SerieA เพียงแต่ว่าผลงานไม่เป็นไปตามเป้าครับอินเตอร์วนเวียนอยู่แถวกลางตารางตกรอบถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกไปตั้งแต่ไกโฮขณะที่ยูโรปาลีกก็มาตกรอบน็อกเอาท์อีกยังดีครับสุดท้ายเนี่ยยัง speed ขึ้นมาจบอันดับ 4 ของตารางคว้าโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกครั้งแต่สุดท้ายเมื่อประเมินผลกันหมดเรียบร้อยนะครับสปาเลตติก็ถูกมองว่ายังไม่ใช่สำหรับอินเตอร์ครับที่จะพาทัพงูใหญ่นั้นกลับไปสู่ความสำเร็จเขาโดนปลดออกในวันที่ 30 พฤษภาคม 2019 และนั่นคือช่วงเวลาเยียวยาหัวใจครับซึ่งก็ไม่มีใครคิดนะครับว่าสปาเลตตินั้นจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งมันมีคำพูดหนึ่งครับใจความก็คือบอกว่าไอ้สปาเลตติเนี่ยแปลกมึงไม่ได้เล่นบอลแบบนี้แต่ก่อนตอนมึงคุมอูดิเนเซ่โรม่าหรืออินเตอร์มึงยังเล่นเน้นชัวร์เน้นรับแม้จะมีเปิดเกมบุกบ้างแต่มึงอายุขนาดนี้มาเปลี่ยนเป็นสไตล์บุกเต็มสูบแม่งสุดตีนจริงๆผมต้องยอมรับเลยคำพูดตรงนี้ไม่ใช่ของผมนะครับเป็นของคุณทศิษย์ สินคณาวิวัฒน์หรือที่แฟนบอลในบ้านเรารู้จักในนามของสเตฟานแอนตี้ฮีโร่เนี่ยแหละครับอินฟลูเอนเซอร์ฟุตบอลชื่อดังของเมืองไทยซึ่งไอ้ประโยคนี้นะครับมันมีความน่าสนใจมากตรงที่การเข้ามาคุมนาโปลีเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงและได้เห็นความพยายามของสปาเลตติครับที่จะปรับเปลี่ยนแท็กติกของตัวเองให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อให้มันจะขัดกับวิถีการทำงานของตัวเองในยุคที่ผ่านมาก็ตาม เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่มันแตกต่างออกไป เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีแต่คำว่าเกือบทำได้เกือบสำเร็จเพราะฉะนั้นเขาจึงมองหาอะไรแปลกใหม่ขึ้นมาครับและเขาก็ปั้นให้นาโปลีนั้นกลายเป็นทีมที่มี character ดุดันเร้าใจคล้ายๆกับในยุคก่อนหน้านี้ครับตั้งแต่วอลเตอร์มาซารีมาริโซซารีจนไปถึงคาร์โลอันเชลติซึ่งนาโปลีก็เคยเกือบได้มาแล้วครับมันเหมือนคนเคยเกือบทั้งสองฝั่งครับทั้งสโมสรและตัวกุนซือเนี่ยมาจ้าเอ๋กันในช่วงเวลาที่เหมาะสมพอดีเพราะก่อนที่สปาเลตติจะมารับงานนะครับทางของนาโปลีก็ค่อยๆลดระดับตัวเองลงครับในยุคของเจเนโร กาตูโซแต่พอมาถึงมือของสปาเลตติครับเขาเพิ่มเติมความดุดันเข้าไปอีกเน้นเกมบุกมากขึ้นวิ่งไล่แดนบน pressing โดยเฉพาะการแจ้งเกิดของวิกเตอร์โอซิเมนยิงกระจุยกระจายครับรวมถึงการคืนชีพแนวรุกตัวเก่าๆอย่างดริสเมอร์เทนและโรเซนโซเอนซีเยจนในที่สุดครับก็กลับมาเล่นสนุกเล่นเร้าใจถูกใจแฟนแต่ก็น่าเสียดายครับปีแรกของสปาเลตติกับนาโปลีจบอันดับ 3 ของตารางแต่สิ่งหนึ่งที่เขามองก็คือทีมชุดนี้มันสามารถต่อยอดได้ครับและสามารถคาดหวังได้มากกว่าเดิมไม่ใช่แค่เกือบอีกต่อไปฤดูกาลนี้แหละครับ 2022-23 มันจึงเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับนาโปลีปล่อยนักเตะตัวหลักออกไปหลายคนคาริดูคูริบาลีฟาเบียนลุยส์อดัมยูนัสอาคาดิอุสมิลิกพร้อมกับเติมกลุ่มนักเตะใหม่เข้ามาอย่างเช่นเซ็นสัญญาถาวรกับองเดรองกิซ่า ดึงเอาจาโคโม ราสปาโดรีเข้ามา แล้วก็มี 2 นักเตะต่างชาติใหม่ครับควิชา ควารัสเกเรีย ปีกดาวรุ่งจากจอร์เจีย และคิมมินแจปราการหลังทีมชาติเกาหลีใต้ แน่นอนครับ การเดินหมากตลาดซื้อขายแบบนี้ บางคนก็ตั้งคำถามเป็นเรื่องปกติ นอกจากคำถามว่ากลุ่มเด็กๆเหล่านี้คือใคร มันก็เลยเถิดไปถึงขั้นว่าการจะกลับมาสู่ความสำเร็จได้ คุณต้องไปหวังพึ่งนักเตะจอร์เจียนักเตะเกาหลีใต้เหรอแต่สุดท้ายคนที่มันทำให้เกิดปรากฏการณ์ได้ก็คือLucianoSpallettiเนี่ยแหละครับ ระบบแผนการบุกแหลกของนาโปลียุคนี้ครับทะลวงฝ่าฟันตีฝ่าวงล้อม แล้วก็สอดรับกับบรรดานักเตะใหม่ๆ ที่เขาดึงเข้ามา แทบจะไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวครับ ทุกคนสามารถตอบโจทย์และสามารถตอบแท็กติกที่สปาเลตติอยากจะเห็นครับ พร้อมกับต่อเติมความโหดของวิกเตอร์โอซิเมนเพิ่มเติมมากขึ้น กลับไปให้โอกาสเออร์วิงโลซาโนครับปีกเม็กซิกันที่นั่งสำรองมาอย่างยาวนาน รวมถึง 2 นักเตะใหม่ที่โดดเด่นที่สุดครับควิชา ครัสเคเลีย กลายเป็นขวัญใจไอดอลของแฟนบอลนาโปลีไปแล้ว ส่วนคิมินแจก็เหมือนปีศาจร้ายในแนวรับครับ ที่คอยจัดการคอยป้องกัน คอยปะทะ คอยเสียบ คอยชนทุกสิ่งอย่างครับ เพื่อไม่ให้ทีมนั้นเสียประตู ในที่สุดครับ มันก็สิ้นสุดการรอคอยของนาโปลี 33 ปีผ่านพ้นไป และก็เป็นเกียรติยศที่LucianoSpallettiนั้นรอคอยมาทั้งชีวิต ต่อให้การต่อสู้ที่ผ่านมานั้นมันเต็มไปด้วยความเจ็บช้ำแต่ยิ่งรอนานเท่าไหร่ ความสำเร็จมันก็ยิ่งหอมหวานมากเท่านั้น สปาเลตติเคยบอกว่าทีมเราเป็นทีมธรรมดามากๆครับ ไม่ได้เป็นทีมที่ร่ำรวยอะไร เดินทางไม่เคยได้นั่ง First Class มีแต่ขึ้นรถกันไปเรื่อย มันเป็นคำเปรียบเปยนะครับสปาเลตติแค่บอกว่าต้องไม่ลืมครับ ถ้าลองมองย้อนกลับไปในวันที่เราทุ่มเทชีวิตเพื่อการนี้ จนในที่สุดผมก็คว้าสกูเดโตมาอยู่ในมือได้สำเร็จ มันยากมากสำหรับการเริ่มต้นที่ต้นทุนต่ำกว่าทีมอื่นๆ แต่มันก็คุ้มค่ากับการทดลองอะไรใหม่ๆครับ และเขาก็ทำมันได้สำเร็จ นี่คือการเดินทางครับ ของลูเซียโน่ สปัลเล็ตติกุนซือเลือดอิตาเลียนที่เคยถูกสบประมาทครับว่าเป็นแค่โค้ชเกือบทำได้ วันนี้เขาปลดล็อกให้กับตัวเองได้สำเร็จครับนั่นคือการพานาโปลีคว้าแชมป์กันโช SerieA ครั้งแรกในรอบ 33 ปีครับเอามาฝากสาวกอซูร่านะครับ คิดยังไงบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับและถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเรานะครับก็ มีฟีเจอร์สุดแตงเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับ Mainstand Thailand นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ